สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ครูสอนวิชาศิลปะนะครับ วันนี้ครูมีคลิปดีๆนะครับของนักเรียน เกี่ยวกับการวาดภาพระบายสี โดยเริ่มจากขั้นตอนการฝึกระบายสี ตามปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปถึงการไล่น้ำหนักสี การเกลี่ยสี การวาดภาพระบายสี ถ้านักเรียนได้ดูคลิปนี้แล้ว ครูคิดว่านักเรียนจะทำได้นะครับ เพราะเป็นการฝึกตามขั้นตอนและไม่ยากนะครับ ขอให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามขั้นตอน ครูคิดว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ หรือทำไม่ได้ยังไงก็ปรึกษาครูได้นะครับ ตอนนี้ก็ลองไปชมดูคลิปเลยครับ
วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคระบายสีไม้เบื้องต้นนะครับ ไปติดตามกันเลยครับวันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการระบายสีไม้เบื้องต้นนะครับ เราจะเริ่มจากการตีตารางสี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็เริ่มจากการลงสีอ่อนนะครับ อย่างในตัวอย่างเราใช้สีเหลืองนะครับ ก็คือเป็นสีเหลืองเป็นเบสในการที่จะไล่สีอ่อนก่อน โดยเราอาจจะระบายไปถึงเศษหนึ่งส่วนสองหรือว่าแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีกลางนะครับ สีที่สองนะครับในการไล่สีไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้สีผสมกันนะครับ ตามด้วยสีที่สามแล้วก็สีที่สี่ตามลำดับนะครับ อันเนี้ยเราใช้น้ำหนักมือที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะไล่สีให้มันมีน้ำหนักไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ให้มันอ่อนเกินไปหรือว่าเข้มเกินไปนะครับ ในจุดที่มันเป็นเชื่อมกันระหว่างสีเราก็ต้องมีการผ่อนมือเพื่อที่จะผสมสีให้มันเข้ากันนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของสีอื่นนะครับ น้องๆสามารถที่จะฝึกระบายในส่วนนี้ได้นะครับ โดยการตีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาเล็กๆ เพื่อที่จะฝึกระบายนะครับ โดยการที่เราเลือกสีมาแล้วก็ระบายขึ้นลงขึ้นลงไปในทางเดียวกัน โดยเราอาจจะฝึกระบายเป็นโทนสีต่างๆนะครับ อาจจะเป็นโทนร้อนโทนเย็นนะครับ หรือเราอาจจะไล่ตามเฉดสีเลย อย่างเช่นสีเหลืองมันก็ต้องมีสีเหลืองอ่อน สีเหลืองแบบกลางสีเหลืองเข้มขึ้นมาจนถึงเข้มที่สุดใช่ไหมครับ อันเนี้ยเราก็จะไล่เป็นโทนของสีน้ำตาล แล้วก็สามารถที่จะเอาสีมาแทรกได้ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับอ่าอย่างตัวอย่างบางทีการที่เราจะระบายสีโทนร้อนหรือสีโทนเย็นเนี่ยผสมกันเราก็ต้องมีการมีตัวเชื่อมมีสีที่มันจะเชื่อมระหว่างสองสีสองโทนเนี่ยให้มันเข้าด้วยกันได้นะครับ อย่างการระบายอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะฝึกเพื่อที่จะไประบายในวัตถุต่างๆนะครับ อย่างเช่นการที่เราจะระบายใบไม้หรือว่าระบายพื้นผิวที่มันมีสีเขียวเนี่ยครับ เราก็ฝึกระบายใน box ในกล่องนี้ก่อน เพื่อให้มันเกิดความชำนาญให้เรารู้ว่าการที่เราจะระบายสีสีหนึ่งเนี่ยเราจะใช้สีอะไรบ้างในการที่จะมาระบายในพื้นที่นั้น ถ้าเรามีความชำนาญแล้วเราสามารถที่จะเลือกสีได้ตามใจชอบเลย แต่ การเลือกสีได้ตามใจชอบเราก็ต้องรู้พื้นฐานในการระบายสีก่อนว่าเราจะต้องเริ่มจากการระบายสีอ่อนนะตามด้วยสีกลางแล้วก็สีเข้มซึ่งมันจะทำให้ภาพของเราอะครับดูมีสีสันดูมีมิติแล้วก็มีความสวยงามในการไล่สีในการ ปรับระดับของสีซึ่งมันจะทำให้ภาพผลงานของเราอะมีคุณค่าแล้วก็เป็นผลงานศิลปะที่ มีการแบบว่าฝึกฝนมาอย่างดีแล้วก็คือเหมือนกับว่าเรามีทฤษฎีในการระบายสีแล้วเราก็สามารถที่จะมารังสรรค์มาสร้างสรรค์ผลงานของเราได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยครับการระบายสีไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีม่วงถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็เทสสีก่อนนะครับก็คือการระบายข้างๆก่อนว่าเอ๊ะอันไหนสีอ่อนอันไหนสีกลางอันไหนสีเข้มนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะเล่นสีตั้งแต่ สามสีสี่สีหรือห้าสีหรือกี่สีก็ได้ถ้าเรามีบางคนอาจจะมีสีแบบซื้อสีไม้มาสี่สิบแปดแท่งแปดสิบสี่แท่งเก้าสิบหกแท่งหรือเท่าไหร่ก็ได้ที่แบบว่ามันมีเราก็สามารถที่จะเอามาเรียงแล้วก็มาระบายสีได้ยิ่งสีมีจำนวนเยอะมากมันก็จะทำให้งานเรามีความละเอียดมากขึ้นนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตัวอย่าง ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองฝึกระบายสีของจริงกันเลยนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาระบายแอปเปิลกับส้มนะครับ โดยการที่เราจะลงสีอ่อนก่อนนะครับ เริ่มจากการลงสีอ่อนเป็นเบสก่อน ซึ่งบางทีการลงระบายสีวัตถุต่างๆ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเรียงเรียงสีแบบว่าเหมือนเหมือนที่ตามทฤษฎีเป๊ะๆ เราอาจจะมีการแทรกสีอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าแอปเปิลเงี้ยสีชมพูสีแดงใช่ไหม เราอาจจะมีการแทรกสีเหลือง แทรกสีขาวหรือว่าสีเนื้อได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันมี มีมิติมีความเงาแวววาวเนี่ยครับ หลังจากที่เราลงสีอ่อนแล้วเราก็เพิ่มสีกลาง สีเข้มนะครับ แล้วเราก็เริ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่เราจะมาระบายตรงนี้เราก็ต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมนะครับของ ของสีในแต่ละชั้นนะครับ เราก็ต้องดู แล้วเวลาที่เราเราวาดเราก็ต้องแบบมีการกำหนดแสงเงาของวัตถุด้วยว่า แสงมันเข้ามาที่ทางไหน แล้วเงาที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทางไหน เพื่อที่จะกำหนดว่าสีอ่อนจะอยู่ตรงไหน สีกลางอยู่ตรงไหน แล้วก็สีเข้มอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะระบายสีได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพของเราดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างในการที่จะระบายรูปผลไม้นะครับ ถ้าเราเห็นว่างานของเรายังไม่มีความเนี้ยบ เราก็สามารถที่จะ เกลี่ยสีผสมสีในแต่ละชั้นให้มันให้มันเข้ากันได้นะครับ อยู่ที่งานของเราอยู่ที่เวลาในการทำงานของเราด้วยนะครับ โดยอาจจะนำสีเข้มซึ่งเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มนะครับ มาเก็บรายละเอียดอีกทีให้ภาพมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับอ่ะตัวอย่างต่อมาเรามาดูการระบายส้มเนี่ยครับ เราก็ลงเบสสีเหลืองก่อนนะครับ มันอยู่ที่ว่าพื้นผิวนั้นอ่ะมันจะเป็นสีอะไรใช่ไหมครับ เราก็เอาสีอ่อนมาไล่ก่อน แล้วก็ดูว่าเอ๊ะแสงเงาเราจะให้มันเข้าตรงไหน หลังจากนั้นก็ไล่สีที่สองเหมือนที่เราฝึกทำเลยครับ ก็เอาสีส้มอ่อน สีส้มกลาง แล้วก็สีส้มเข้มนะครับ มาระบายทับ ต่อเนื่องกันนะครับ ไล่ให้สีมันผสมกันนะครับ ให้มันเกิดการผสมกันระหว่างสีต่างๆในแต่ละชั้นนะครับ โดยการที่เราระบายเราไม่ต้องไปแบ่งชั้นว่าเอ้ยสี เหลืองอยู่ตรงไหนสีส้มอยู่ตรงไหนให้เราแบบระบายให้มันผสมกันให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ พยายามระบายให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้นะครับ อันนี้ครับแล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดเข้าไป ซึ่งการระบายเราก็ต้องยึดหลัก เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสีอ่อน สีกลาง สีเข้ม ซึ่งเราอาจจะมีการไล่สี สีกลางเราอาจจะมีหลายสีก็ได้ แล้วแต่วัตถุที่เราระบายแล้วแต่ความชอบ เราอาจจะเติมเติมเงาหรือว่าเติมสีใส่ลูกเล่นอะไรต่างๆ ให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาสีเข้มมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งซึ่งบางทีเราอาจจะเอาสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้มอย่างที่บอกครับ มาแทรกทำให้มันดูแบบมีเงา มีน้ำหนักของ ตัวสิ่งที่เราวาดนะครับ ให้มันมีความเข้มมากขึ้น มีมิติมากขึ้นนะครับอ่าในส่วนที่เป็นใบนะครับก็เหมือนกัน เราก็เก็บรายละเอียดอย่างส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ แล้วก็ ระบายให้เต็มพื้นที่นะครับ ไม่ให้มีสีขาวเหลืออยู่ หรือว่าในส่วนที่เราอยากจะระบาย แล้วก็เอาสีสีเข้มนะครับ มาทำเป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งก็จะทำให้ มันดูมีมิติดูสมจริงมากขึ้นนะครับ โดยอาจจะเอาสีดำเนี่ยนะครับมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาสีดำมาตัดขอบใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาสีดำมาทำเงาของวัตถุได้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับในการที่เราจะทำเงาของภาพที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยครับที่สิ่งที่เราระบายสีนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีเงาสวยงามสมจริงนะครับ ครับเราก็ได้ภาพที่เราระบายสีออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการระบายสีไม้เบื้องต้นนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
ยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากดูคลิปแล้ว นักเรียนคิดว่าทำได้หรือไม่ครับ ครูคิดว่าคงจะทำได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าในคลิปก็แสดงรายละเอียด การฝึกต่างๆ ขั้นตอนต่างๆนะครับ ถ้าเราลงมือทำและปฏิบัติตามคลิปนะครับ ครูคิดว่านักเรียนจะทำได้ทุกคนนะครับ และตั้งใจลองฝึกปฏิบัติ นักเรียนก็จะเป็นคนเก่งนะครับ สามารถวาดรูปต่างๆได้ อย่างอิสระแล้วก็มีความสวยงามทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ